สวัสดีครับ หมีวันธนาหวังสุขนะครับผม ประจำร้าน d t แทนะครับผมบิ๊กซีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับผม realme Tech Light นะครับผม Air Purifier นะครับผมสุดท้ายนะครับผม ของรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกนะครับผม สามารถฟอกอากาศบริสุทธิ์นะครับผมเพียง 45 นาทีนะครับผม แล้วก็ยังมา พร้อมกับนะครับประสิทธิภาพการกรองอากาศนะครับผม ได้ 330 ลูกบาศก์เมตรนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับ ตัวกรองอากาศประสิทธิภาพสูงนะครับแบบตัว HEPA H12 นะครับผมเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับสภาพอากาศนะครับผมอย่างแม่นยำ ของชาร์ปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับผมสะดวกสบายนะครับผม มาพร้อมกับโหมดการสั่งงานถึง 5 โหมดนะครับผม 5 คำสั่งนะครับผมแล้วก็ มาพร้อมกับโหมดคำสั่งถึง 5 คำสั่งนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองได้อย่างง่ายสะดวกสบายนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับ การเปรียบเทียบนะครับระหว่างรุ่น realme Tech Light Air Purifier นะครับกับตัว Philips นะครับผมซีรีส์800นะครับ หนึ่งสิ่งที่ตัว realme Tech Light Air Purifier เหนือกว่านะครับผมหนึ่งนะครับประสิทธิภาพการกรองที่สูงกว่านะครับผม ก็คือตัว realme Tech Light Air Purifier นะครับ สามารถกรองอากาศได้ถึง 330 ลูกบาศก์เมตรนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนตัว Philips นะครับผมซีรีส์800 นะครับกรองได้เพียง 190 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ คำสั่งการใช้งานนะครับผมตัว realme Tech Light Air Purifier เนี่ย มีทั้งหมด 5 คำสั่งนะครับผมส่วน ตัว Philips ซีรีส์800นะครับมีมาเพียงแค่ 3 คำสั่งนะครับผมบริการหลังการขายนะครับ อันนี้รับประกันให้ 1 ปีนะครับผม แล้วก็ ถ้าตัวเครื่องเสียนะครับภายใน 7 วันเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีบริการ door to door นะครับผม เมื่อลูกค้าไม่สะดวกออกมาด้านนอกนะครับช่วงในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้าหา call center นะครับทางตัว realme เนี่ยจะส่งเคอรี่เข้าไปรับ ตัวเครื่องถึงที่บ้านนะครับผม เมื่อทำการแก้ไขตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการส่งกลับมาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับขอบคุณครับ